พวกเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ ครูเกษตร ชอวอก็มีกิจกรรมยามเช้านะครับในภาคเช้านี้ก็ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่ ศาลปกครองจังหวัดสงขลานะครับมาจัดกิจกรรมในนามโครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมและองค์กรแห่งการศาลปกครองจังหวัดสงขลานะครับปีหกสิบสามในวันนี้นะครับแล้วก็มีการทำบุญเลี้ยงพระมอบทุนการศึกษากับนักเรียนในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศกิจกรรมในภาคเช้าในที่ศาลาการเปรียญกันนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือเมื่อกี้ที่ท่านรองอธิบดีได้ฝากไว้คือยังไงช่วงนี้นะคะให้น้องตั้งใจเรียนมากๆต่อต่อไปต้องตั้งใจเรียนรวมถึง
ในบรรยากาศภายในกิจกรรมวันนี้นะครับในการเตรียมความพร้อม
ใส่ไว้ไหมคะ
ท่านทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายศาลปกครองและก็ทางเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เด็กนักเรียนที่รับทุนการศึกษาจำนวนห้าสิบสามทุนและก็ นักเรียนที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ด้วยนะครับก็มาพร้อมแล้ว
โตจะสะตุเทจะกตายุตากา มังคลโมตมังคันเตจะโสวจาส สมนานันจะทาสนากาเลนะโตจะสะตุเทจะกตายุตากาลโมตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิเจตายาสนกาปฏิอโศก อิธาปิสังเครัตนะ ทิในครั้งนี้ ขออานิสงส์แห่งบุญนี้จงสำเร็จประโยชน์แก่ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะ
ชุดที่หนึ่งนะครับกลุ่มอนุบาลรับไปแล้วครับ อันนี้กลุ่มนักเรียนที่รับทุนละพันทั้งหมดมีเจ็ดคน สิบคนชุดที่สองนะครับรับทุนละห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้นักเรียนชุดที่สี่นะครับอีกสิบคนชุดที่สี่ชุดละห้าร้อยบาทนะครับ อีกหกคนสุดท้ายนะครับทุนละห้าร้อยบาท
ขอบคุณมากค่ะ
การเปิด ศาลปกครองสงขลา ย้อนกลับไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ครบ สิบเก้า ปีของศาลปกครองสงขลา ถ้านับตามอายุ ก็เรียกว่าอยู่ในวัยชะกันเนาะ เป็นหนุ่มเป็นสาวนะฮะแล้วก็คงจะอายุมากกว่า หลานๆทุกคนเลย ก็อยากจะบอก เพื่อนๆที่ศาลปกครองสงขลานะว่า โรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนชัยมงคลวิทย์นะสถานะเป็น โรงเรียนเอกชน อยู่ในความอุปถัมภ์ของวัด ชัยมงคล เราเด็กนักเรียนหลานๆของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กๆในย่านนี้ ซึ่งอาจจะมีปัญหาครอบครัว บ้างนะวัดเข้ามาอุปถัมภ์เนี่ยศาลนี้มีเขตอำนาจครอบคลุม สี่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะ เริ่มตั้งแต่สงขลา ตรังสตูล พัทลุงนะสี่จังหวัด
วันนี้ศาลปกครองจังหวัดสงขลามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนักเรียนนะครับ หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงด้วย นี่ มีผลไม้ด้วย อร่อยไหมเด็กๆ ตัวโตโตใครไม่อิ่มไปเอาอีกนะ ใครไม่อิ่มไปเอาใหม่ได้ แก้มถ้าไม่อิ่มแก้มไปเอาใหม่ได้นะลูก ครูรู้ว่าครูรู้ว่าเธอต้องสองสามชาม วันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม อ่าไปเอาเพิ่มนะถ้าไม่พอถ้าถ้าไม่อิ่มไปเอาเพิ่ม อร่อยไหมประดิษฐ์ไม่กินข้าวเหรอ ประดิษฐ์ไม่กินเหรอ
นะครับกระเป๋าตังค์อยู่ข้างบน
อะไรอ่ะ
กระเป๋าตังค์
ทำไมอ่ะไปเอามาตอนนี้ของใคร เธออาสาจะใส่เกลือยัง ใส่เกลือธรรมชาติใช่ไหม ใครทำอ่ะเธอไม่ทำอ่ะ อ๋อกูอีทำ กินได้แต่ถ้ากูอีทำ ใครทำจ่าตอน เธอทำเหรอ ไม่กลมเหรอ อร่อยมากเลยอ่ะ การ์ตูนกี่จานแล้ว สองชามแล้ว หารนะกี่จาน หารสามเธอกี่จานแล้ว สองชามโอ้โหสุดยอดเลย ฮะ
นี่ยังดาวหนึ่ง
อันนี้ชามที่สามแล้วเหรอ
นี่ยังดาวหนึ่ง
เอาตา
เดี๋ยว ชามที่สามแล้ว
อันนี้ชามสามแล้วเหรอ โอ้โห การ์ตูน เอาพุงไว้ไหนเนี่ยการ์ตูน สุดยอดเลยการ์ตูนนี่อืมไหนดูท้องหน่อยดิ ไหนดูพุงหน่อยพุงหน่อย <laughs> กินยังอ่ะโอ้ยอาตัวอย่าย้ายโรงเรียนนะถ้าย้ายปุ๊บอดปั๊บเลยแหละ